เดี๋ยววันนี้มาดูมะขามนะครับผมเป็น เขาเรียกว่า <coughs> ไม้เป็นไม้ดัดไทยนะครับ ทรงขบวน นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา เข้าลวดเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ก็
ขบวนยังไงขบวนอธิบายหน่อย
ลักษณะไม้นะครับ จะถูกถูกบิดนะครับ
โค้งไปโค้งมา
ใช่ครับผม แล้วก็จะสร้างกิ่งนะครับ อย่างนี้ครับมันก็อิงคล้ายๆอิงของตัวบอนไซเหมือนกันนะครับผมแต่ก็คือว่าลักษณะตรงส่วนที่มันเป็นโค้งเนี่ยก็จะ สร้างกิ่งออกมานะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าลวดบิดนิดหน่อยนะครับต้นนี้
ก็คือเขาสร้างแบบเหมือนทรงมังกรประเทศจีนนะ
อ่าใช่ครับ เป็นแบบเรื่อยๆนะครับ
เลื้อยซ้ายขวาแบบเหมือนประเทศจีนแต่ใช้ใช้ใช้มะขามแบบจีนนะ
อ่า อันนี้เป็น
มะขามมันเหนียวมันเหมาะด้วยนะ
มะขามลักษณะเหนียวแล้วก็การแตกกิ่งการแตกตาเนี่ยทำค่อนข้างง่าย
อืมมะขามนี่นะ
นะครับ ใช่ครับผม
โอเคเลยถ้าทรงนี้ก็ดีนะครับได้ไอเดียละ
อ่ะเดี๋ยว
ผมก็มีมะขามเยอะอยู่
เดี๋ยวจะเข้าลวดนะครับ
อ๋อเขาบิดมาแล้วก็ บิดมานะครับบิดขึ้นแต่ว่าไม่ใช่บิดเป็นเกลียวเหมือนเราบิด
บิดเหมือนเป็นแบบว่าเป็นคล้ายไม้ทรงต้นทรง
ทรงทรงมังกร อ๋อนะเพราะนั้นเวลาเข้าลวดก็คือ
เนี่ยครับเทคนิคการทำตัวนี้ก็คือ พอได้ต้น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 สูงนะครับ มาปั๊บเนี่ย แล้วก็มาเข้าลวดนะครับ เข้าลวดแล้วบิด แล้วก็ใช้ ใช้ไม้เป็นตัวช่วย
บิดตัวหลักตัวเส้นหลักก่อน
ใช่ครับ แล้วคราวนี้เสร็จแล้วก็ใช้ไม้ปักเป็นตัวช่วย
อ๋อ
ในการยึดนะครับ เพราะว่า
หมายความว่าใช้ไม้ปักแล้วก็ผูกผูกข้อตรงเนี้ย
ปักขึ้นไปแล้วก็ผูกผูกข้อข้อ
ผูกตรงที่เอี้ยวที่เอี้ยวที่เอี้ยวเนี้ยให้ติดกับไม้
ใช่ครับ ใช่ใช่
ผมเข้าใจแล้วนะ
มันจะทำให้ ให้ไม้มันอยู่ได้ได้ค่อนข้างเร็ว
ก็ก็ค่อนข้างเร็วนี่ก็เป็นปีเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวจะเข้าลวด
เป็นปีนะฮะเพราะนั้นก็จะแพงหน่อย
บิดนิดนึง
นะครับเข้าลวดก่อน เข้าลวดตามรอยเดิมนะแต่ว่าถ้าไม่เข้าเดี๋ยวเขาจะยืดออกไป แต่ว่าบอนไซไม่เข้าลวดก็ไม่ ไม่เป็นบอนไซ
ไม่มี <laughs> ไม่มีเสน่ห์
เออไม่ไม่ไม่ได้อารมณ์บอนไซนะครับต้องมีรอยลวดและมีลวด พอใส่ลวดแล้วก็เป็นบอนไซนะครับ มะขามเนี่ยดีนะ
ตรงหลังตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก็เข้าลวดเส้นหลักนะครับ เหมือนเหมือนบอนไซทั่วไปนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าไม้ตรงนี้ไม้ขบวน นะฮะให้เครดิตอาจารย์สำราญนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นไม้อาจารย์
แต่ นะฮะไม้อาจารย์สำราญก็ลองมาดู นะก็สร้างไม้ขบวนนะฮะไม้ไทยประยุกต์ไม้ไทย นะฮะแต่คนได้ตังค์พี่จี๊ดนะครับ อันนี้จะไป ไปงานแฟชั่นไอแลนด์นะฮะที่ ที่รามอินทรา
ที่ รามอินทรา
นะครับมอเตอร์เวย์ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ
สิบสามถึงยี่สิบสองพฤศจิ
สิบสามถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับสิบสามก็วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว
วันศุกร์นี้ครับศุกร์
วันศุกร์สิบสาม
ศุกร์สิบสาม
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะมีมีอย่างหลากหลายนะเหมือนเดิมนะ
ก็ ปีนี้ก็มีเป็นไม้ไซส์กลางกับเล็กนะครับ
มีไม้กลางกับเล็กมีเยอะมีเยอะมีเยอะปีนี้มีเยอะ
ไม้ ไม้ใหญ่ก็ต้องมาดูที่ร้าน
ถ้าไม้ใหญ่มาที่ร้านจะเอาไม้กลางไม้เล็กไปเอาเอารถบรรทุกเอาปิกอัพมานะครับเวลามาเที่ยวงานไม้ไม่งั้นใส่ไม่หมด นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเวลามาเที่ยวก็รถเก๋งมา แต่ตอน ซื้อไม้เสร็จเนี่ยแม้อยากได้นึกถึงปิกอัพเลยนะครับ แต่ไม้สวยๆเยอะ ต้นนี้มะขามนะฮะมะขามเป็นไม้ไทยๆที่นิยมนำมาเล่นไม้ดัดไทยตั้งแต่โบราณแล้ว นะครับคนรุ่นเก่าๆอายุหกสิบเจ็ดสิบนี่ส่วนใหญ่ก็จะ ติดไม้ไทยอยู่นะฮะไม่ไม่ไม่ทำบอนไซ นะฮะไม่ใช้ลวดนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช้ลวดเขาใช้ สมัยโบราณเขาใช้หลักปักนะครับตอกแล้วก็เชือกดึงครับ
ดึงล้าง
ดึงซ้ายดึงขวาล้างหน้าล้างหลังนะครับเป็นแบบนั้น แต่พอบอนไซจากญี่ปุ่นเข้ามานะจากจีนจากญี่ปุ่นเข้ามาก็มา มีการนำลวดนะเข้ามาใช้นะฮะในประเทศไทยยังไม่มีผู้ผลิตนะครับ ไม่แน่นะฮะ
อาจารย์ผลิตครับ
เออไม่แน่ไม่แน่ผมอาจจะผลิตโรงงานผลิตลวดนะฮะ นะแบบนี้นะครับตอนนี้สั่งเข้าจากจีน ไต้หวันญี่ปุ่นนะครับ นะฮะใครผลิตก่อนรวยก่อนนะฮะนำเข้าปีละหลายพันล้านนะฮะดูยอดรวมๆแล้วเพราะว่าบอนไซเดี๋ยวนี้เผยแพร่ ไปทั่วประเทศเลยนะฮะ นะฮะเราก็จะมาเข้าคู่แรก ใช้กิ่งหนึ่งกับกิ่งสอง นะครับเข้าก็จะให้ล้อไปนะฮะ ไม่ให้ลวดทับกัน ทำยังไงไม่ทับก็ท่านก็ลองเข้าดูนะฮะถ้ามันทับนั่นแสดงว่ามันทับ แต่ถ้ามันไม่ทับน่ะคือเข้าลวดถูกต้องนะครับ
เทคนิคง่ายๆคือ ด้านล่างครับ
เออเข้าล่างไว้ก่อน
เข้าล่างไว้ก่อน จริงๆครับถ้าถ้าถ้าเข้าด้านล่างเนี่ยยังไงก็ไม่ทับ
เข้าเข้า นะเข้าด้านล่างเพราะว่าพอไปถึงมันก็จะล่างอยู่
มันมันไปถ้าเข้าด้านล่างมันไปโผล่ที่ไหนก็ได้
มัน ถ้าเข้าด้านบนเนี่ยมันจะมักจะ
มันจะไปทับครับ
ข้าม
เพราะว่าเราจะไป
มันจะทับลวดเส้นหลักนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะฮะใช้จากประสบการณ์ นะพี่จีดก็เข้าไปเข้ามา จนหายทับแล้วนะครับ
แต่ก็ยังมีครับช่วงปลายๆเนี่ย
แต่ปลายธรรมดาครับถ้าทับ
ปลายนี่คือมันถี่มากอะครับ
มันเก็บรายละเอียดนะ
ใช่มันก็ยังมีโอกาส แต่ถ้าเราวางแผนดีๆครับ มันก็ได้อยู่
บางทีเราก็เข้าลวด เพื่อบังคับกิ่งนะครับทิศทางของกิ่งเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ แต่ข้อสำคัญคือเข้าลวดเนี่ยที่จำเป็นจะต้องยึดหลักเลยคือ ลายจะต้องขึ้นไปสี่สิบห้าองศาครับเหตุผลก็เพราะว่ามัน จะทำให้ลวดมีกำลังไม่ห่างไม่ถี่จนเกินไปถ้าถี่เกินไป เอ่อเนื้อของไม้นะฮะ เนื้อของไม้เขาไม่ไม่ได้มีโอกาสเจริญเติบโตแต่ถ้าห่างนั้นไม่สามารถบิดดัดโค้งงอ นะครับต้นไม้ได้ นะก็จะมีปัญหา นะทำให้กิ่งหักได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าลวดนั้นนะฮะให้พันสี่ห้าองศา เหตุผลอีกอย่างหนึ่งไม่ให้ถี่เกินไปก็เพราะว่าเวลาเขาเล่าเข้าลวดอีก
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองคู่ที่สองเส้นที่สามเนี่ยเต็มเลยครับ
มันจะได้มีช่อง
มี มีช่องว่างนะ
ช่องว่างในการที่จะเข้าครั้งต่อไปได้
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูตรงนี้นะฮะสี่สิบห้าองศานี่พอเหมาะพอควรเลย นะครับลองดูอันนี้เป็นคู่ที่หนึ่งแล้วนะครับต่อไปคู่ที่สอง เป้งนะครับคู่นี้ ไม้อย่างนี้ก็ลองหาหน้าไม้เดี๋ยวเราคู่ที่สองนะครับตรงเยื้องกัน หากิ่งเยื้องไม่ได้ก็ตรงไม่ได้ก็ต้องเยื้องครับเยื้องขึ้นบน นะครับ ไม้ที่เราเก็บกิ่งไว้นะถ้างานบอนไซแล้วเราไม่เก็บกิ่งตรงนะฮะถ้าไม่จำเป็นจริงๆยกเว้นไม่มีจริงๆนะฮะนี่ก็คงจะเข้าเยื้องขึ้นข้างบน นะครับจากกิ่ง กิ่งข้างล่างเยื้องขึ้นบนเลยนะฮะ กิ่งนี้นะฮะมันตรงกับกิ่งนี้เพราะนั้นกิ่งนี้ก็จะเยื้องขึ้นบนอีกนะครับ หรืออาจจะล้อลงล่างนี้ก็ได้ดูลายลายลวดก่อนนะครับ อันนี้ พี่จีดก็เข้าตรงนี้แล้วขึ้นมาตรงนี้คู่คู่กันอย่างเงี้ยครับพอลวดจะได้พันกับลำต้นมันจะได้มีกำลัง นะครับ นะครับตอนนี้ก็เข้าคู่หนึ่งคู่สองแล้วนะครับคู่สามเรียบร้อยนะฮะเหลือแต่รายละเอียดเล็กๆพอเข้าแล้วสวยเหลือเหลือยอด
เหลือยอดครับเหลือยอด
คู่หนึ่ง
ยอดกำลังลง
เหลือยอดคู่เดียวนะฮะ
ยอด เดี๋ยวพยายามจะเก็บยอดให้เป็นพุ่ม
คู่นี้ก็โอเคสวยอยู่นะครับต้นนี้เป็นทรง แปลกออกมาอีกนะครับจากที่เราเคยเจอนะครับ
อ่าไม้
เป็นไม้ขบวนไม้ดัดไทยผสมกับ
ปกติ
บอนไซให้กิ่งนี้เข้าประคอง
จะได้เปิดตัว
นะครับเข้าประคองกิ่งเล็กนะครับแต่ว่าเราก็เข้าประคองไว้เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ามือเรามาสะดุดนิดเดียวก็ไปแล้ว นะฮะก็เข้าประคองอ่าลวดห่างๆไว้นะฮะ หมายความว่าให้ลวดกับผิวเนื้อไม้ห่างกันนะฮะไม่ให้ไม่ให้แนบนะครับ เข้าไว้ตั้งแต่ กิ่งอ่อนนี่ดีนะฮะดีคนละอย่าง แต่ว่าเราต้องดูนะฮะมันอมเร็ว นะครับ เนี่ยมะขามโอ้โหได้มะขามไม้ขบวน ผสมกับเป็นบอนไซญี่ปุ่นนะฮะเป็นไม้ไทยผสมญี่ปุ่นเป็นลูกครึ่งนะฮะ ต้นนี้ของอาจารย์สำราญนะฮะเครดิตยกให้นะครับ แต่ทรงนี้ไม่แน่ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ
ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจบเพื่อสวย
ถ้าไม้อาจารย์สำราญน่ะไม่ว่าทำต้นอะไรต้องมีทรงนี้
<laughs> มีทรงขบวนนะฮะไม้ขบวน
<laughs> จริงๆของอาจารย์สำราญเนี่ยไปดูได้เลยไม่ว่าแกจะเล่นอะไรต้องมีทรงนี้
แล้วมีเพียบเลย นะครับมีเยอะด้วยนะครับจันทำรานมีเยอะด้วย ไม้ไทย สุดท้ายนะครับมะขามต้นนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก่อนนะเอี้ยวขึ้นเป็นทรง
แป๊บนึงครับ
ไม้ขบวนนะไม้ไทยแล้วก็เข้าลวดอย่างบอนไซนะครับก็เป็นงานลูกลูกครึ่งนะฮะ เป็นงานผสมผสานวัฒนธรรมไทยกับ ของญี่ปุ่นเลยนะครับ นะจริงๆแล้วบอนไซนี่กำเนิดที่ประเทศจีนนะแต่ไปรุ่งเรืองที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยได้ชื่อบอนไซ นะครับอย่างเงี้ยฮะจริงๆแล้วคนจีนก็ชอบเล่นอยู่นะฮะไม้ ลักษณะเป็น เหมือนไม้ขบวนไทยแต่ว่าเป็นไม้ทรงคล้ายๆมังกรอะไรเงี้ยครับ ไม้นำเข้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงนี้นะฮะที่เห็นมี นะครับยังไงก็ดึงเอี้ยวขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ไอ้กิ่งนี้
นะ
กำลังหาทางอยู่ว่า
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังนะครับแก้ได้อยู่นะในส่วนปลาย
จะเข้า จะเข้าโค้ง
สวยงามครับโหเรียบร้อยครับมะขามเนี่ยเห็นไหม นะขอบคุณพี่จี๊ดนะครับอันนี้ต้นนี้จะต้องเอาไปโชว์ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ
แฟชั่นไอแลนด์ครับ
ในช่วงวันที่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะตามไปดูนะฮะว่าสวยจริงเปล่า นะครับเจอแน่นอนนะฮะ
ครับผม
โอเค
โอเคครับ
เอออยากให้ดูต้นต่อไปฮะต้นต้นนี้ก็จะไปโชว์เหมือนกันพี่จี๊ด
ครับ
พี่จี๊ดเอาต้นนี่มาโชว์ให้หน่อย
อันนี้
อันนี้เป็น
หูกระจงแผ่บารมี
หูกระจง แผ่บารมีหรือหูหูกระจงแคระนะฮะผมผมชอบต้นนี้นะฮะก็เลยเอามาโชว์
ใช่
นะฮะซ้ายขวาหลังนะครับกิ่งสี่กิ่งห้าตั้งยอดนะครับครบ ต้นนี้สวยนะครับอันนี้ของแถม นะฮะไม้ในลักษณะนี้สวยนะ แฟนคลับต้องการมากเลยเขาเขาต้องการวัตถุดิบแล้วก็เขาก็บิดเองนะฮะบางคนก็ได้บ้างนะครับต้องหาเองนะครับแหล่งวัตถุดิบนะถ้าไม่ได้ก็ไปตามไปดูที่แฟชั่นไอแลนด์นะฮะมีหลายต้นนะฮะเป็นเป็นหลายสิบเลยนะครับ ไม้นะครับเอาขอบคุณนะครับพี่จี๊ดวันนี้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมไปเจอกันนะครับดูหน้าจำหน้าไว้เจอกันสวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.